รถไวบ่ได้นะครับ
ไหน
เวลาขี่รถไวมันก็จะอ่าไงกุ้มเลยทีเดียวเชียว เราต้องขี่ค่อยๆเพื่อบ่ให้มันไงกุ้ม
ใช่นะคะ
บ้านเราเห็นแล้วไว้ก่อนหมู่นะครับ
ใช่ขนาดเราทำ เราทำนำหลังหมูนะคะ
อืมถ้าทำน้ำหลังหมู่ก็แล้วก่อนหมู่
ก่อนเบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่าคอมเมนต์ที่สำคัญก็คือ กดซุปเปอร์ตังให้แน่เด้อทุกคน
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะ เออวันนี้เราก็จะไป ขี่ออกขี่รถออกตลาดไป เออขี่รถจากบ้านออกไปตลาดนะคะ
เราไปซื้อแนวมาเฮ็ดกินแรงนะครับ
เราก็จะซื้อของมาทำกินแลงนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะไปเลยนะคะ พูดเราไม่ได้เพราะเป็นคนไทยค่ะ
ใช้อะไรครับ
ไทยใต้ค่ะ
อ๋อ ไทยใต้
ใช่ค่ะ
มันก็ขี่จากออกไป
แล้ววันนี้เราก็ขี่
เขื่อนเฮือนเฮากับตลาดก็ไม่ไกลกันปานใดนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
พอขี่ไปได้อยู่
ใช่นะคะ
พาทุกคนไปดูตลาดพวกเฮา
ใช่นะคะ
ในหมู่บ้านนะครับว่ามันมีขายอย่างแน่
ใช่ ใช่แล้วก็จะออก ไปเลยไป
ดูทางบ้านเฮาก็
นี่นะคะ
จะ
มันก็จะเป็น
มีขี้ไง ขี่รถไวบ่ได้นะครับ
ที่ไหน
เวลาขี่รถไวมันก็จะอ่าไงกุ้มเลยทีเดียวเชียว เราต้องขี่ค่อยๆเพื่อบ่ให้มันไงกุ้ม
ใช่นะคะ
น้ำมันรถเราก็จะหมดแล้วเนี่ย
ถ้าน้ำมันหมดจะทำยังไง
แล้วก็ไม่เป็นไร บ้านเราอยู่มันเป็นบ้านไฮโซแน่หน่อยหนึ่งมันจะมีปั๊มน้ำมัน
ใช่
อยู่ทางออกบ้าน
นี่ไง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดู
เราจะไปใส่น้ำมันจากสาวพันก็พอ
เดี๋ยวเว้ยเว้ยเว้ยโอ้
เอ้ารถคือคอแข็งใช่ปะ
เขาไม่บนขี่ดนจี โอ้ พ่อไม่ได้ขี่ดนนะจีนี่นะคะปั๊มน้ำมัน
บ้านเราก็อยากไฮโซ
ออกมามันก็จะเป็นปั๊มน้ำมันอย่างนี้เลย
เหตุนะ
โอ้ยังไม่ได้ปิดค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ
ปิดก็ได้ค่ะ ห้าสิบ เสนามา
อยู่ที่ลาวก็จะเป็นอย่างนี้เอ้ยอยู่ที่ไทยก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่อยู่ที่ไทยมันต่างกัน นี่นะคะ แล้วก็จะมีคน
มามันจะไปกับเฮาไปจักกะ
หมา ว้าว
เอ๊ะ ตัดมาหลุดให้มันนี้นี่ นี่นะ
ตอนนี้เราก็จะออกไปนะคะจะออกไปเลยนะคะ
รถเหยียบหมาตายแล้วตอนนี้หมามาเล่นไปกับเฮา
ใช่
เฮ้
หมาชอบเล่น
เดี๋ยวเราจะซิ่งก่อนเด้อ
เราจะซิ่งเราจะซิ่ง
บ่ให้หมาอ่าเล่นตาม
เดี๋ยวมันจะเสีย
โอ้ยผมคิดว่า รถน่าจะเหยียบหมาตายเด้อ เฮ้ เฮ้
จึงกระชิงกระชิง
ตอนนี้รถใหญ่ก็หลายอยู่หนทางเวลาจะข้ามทางต้องระวังแน่
ใช่นะคะ รู้รถก็หลาย
เพราะอยู่นี้เขาเหยียบกันตาย
อ้าวยืดใส่ไม่เป็นยืดนันบอก เออยืดนัน
ขี่รถประมาณอ่าห้านาทีฮอด ตลาดบอนเฮาอยู่เด้อ
นั่นนี่อยู่ เนาะ
เช
มันน่าจะแนมไม่เห็นนะคะเพราะว่า มัน มันเล็กนะคะตลาดเล็กนะคะ
เราจะซิ่งไม่ให้หมาไหล
ว้าวว้าว หมาหมาไม่ทันหมาไม่ทันหมาไม่ทัน
ซิ่งแล้ว
ซิ่งแล้ว
ไม่ให้หมาไหล
ซิ่งแล้วหมาไม่ทันหมามันหยุดนะคะ ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
คุณคุณแม่ก็ไม่ได้มานำนะครับเพราะคุณแม่เขาอ่าคาเบิ่งน้อง
คาเบือวันด้านะคะ
ก็มาแต่สองคนมากับคุณพ่อกับคุณลูก
เราก็จะไปซื้อแตงโมนะคะ โอ้ย
แล้วก็ซื้อของกินมาเฮ็ดกินแรง
ใช่นะคะจะทำอะไรกินคะ
ไม่รู้ต้องไปเบิ่งก่อนว่ามีอีหยังเป็นตาแซ่บแน่
ใช่นะคะ แล้วเราก็จะไปดูนะคะ ทำไมไม่เห็น ออกลาม
ออกลามพอกินแล้วมื้อนั้น กลัวมันไหม้มือ
อ๋อใช่ เราเคยเราไปกินแล้วตอน เมื่อเมื่อคืน
เขาไปกินบางสามมื้อก่อน มื้อตึง
แม่นแล้ว
มื้อฮือ
นี่นะคะตลาดก็จะเป็นอย่างนี้เลยอยู่หน้านี้นะคะ
ว้ายถึงแล้วตลาดโอ้นี่คือตลาดนี่ไงบ่อนเขาขายหมักโม
ว้า นี่
หน่วยหนึ่งก็ไม่แพงไปไหนหน่วยละสิบสามพัน
หน่วยหนึ่งหาพันก็มี
พอประมาณ โอ้เดี๋ยวขาเมื่อเขาจังซื้อนะครับ
ขาเมือง
ตอนนี้เขาก็ไปเลาะซื้อของกินก่อนว่ามีอย่างแหน่
แม่แล้วนะคะ
เลาะก่อนว่า
ใช่ มันก็จะเป็นแบบ
จะซื้อ อหยังกินวะ
นี้นะคะ ตลาดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย
จอดรถอยู่ไสวะ จอดอยู่นี่ก็น่าจะได้เนาะ
ใช่จอด ฮันนี่มันจะลง พอวิ่งทุกอย่างตก มาเร็วหนูจะลง
ลงมา
โอเคค่ะ ไป เราเราจะไปซื้อนะคะ
กินอะไรดีเธอว่า
ฉันอยากจะกินอะไรก็ได้ที่มันเป็นตาแซบ อุ๊ยพอบิ๊กหมากอะไรหมากเนี้ยก็
เฮ้ย เขาเอิ้นว่า หมากกระทัน
หมากกระทัน
ภาษาไทย
ฮะภาษาไทยมา
อืม มามาทัน มาทัน
อืมหมากมาทัน
ตากินยังวะ
กินเอียงล่ะ
กินอะไรดีวะ
นี่นะคะ คนก็จะเยอะนิดนึงนะคะ คนกะสีลานิดนึงนะทุกคน
กินอะไรดีคุณนิต้า
ไม่รู้นะคะ
กินอะไร
ไม่รู้
ฮะ
ว่าหู เอาง่ายๆ
ย่างไม่ใช่เหรอ
เอาสิยังไปใส่ล่ะ กระทั่งนี้เนี่ย
ฮะ ย่างหาอาหารบ่
แล้วก็ฮันเดมูลูก
ใช่
โรงเรียนลูกฮันเด
โอ้นิต้านิต้าเห็นหมูตัวเองนะครับ
นางคำแก้ว นางคำแก้ว
นางคำแก้ว
เอ้ย คำแก้ว
เขาบูจือจะออกจะไปโรงเรียนโดนเติบแล้ว
แก้วพูนสูเราจืออยู่ดอก
ว่ามีอีหยัง
บ่มีเอียงเลย
บ่มีอีหยังเป็นตาแซ่บเลย
อ้าวไม่มีอะไรเลย เรา
เอาอะไรวะนิต้า
กินอันนั้นไหมคั่วผักบุ้ง
เอาอีกแล้วคั่วผักบุ้งอีกแล้ว
<laughs>
นอกจากคั่วผักบุ้งมันมีหยังแน่
เอาก็มีหลายอย่างของกิน
ฮะ
เฮ็ดอะไรกินบ่
นี่บ่หอยจูบนี่บ่
ฮะหอยจู หอยหอยขัวเหมือนหอยจู
โอ้ คิดว่าหอยจูบ มันมีแนว มันมีแนวเอาไปเฮ็ดกินเหรอตะ
ใช่อุ้ยอยากกิน
กินหยัง
เสื้อนี่ไปให้มันดับอ่ะ นี่
เธอจะกินอะไร
นี่กินอันนี้
ลูกชิ้น
<coughs> นี่นะคะ
นิต้าอยากกินลูกชิ้นนะครับ แล้วไปเปิดเอาของเราอย่างนั้นอะไร
กินนี่
เราต้องเลือกเอาบ่
อ่ะฮะ
เลือกเอาเลยครับ ซื้อเผื่อให้คุณเคมเบะหน่อยด้วยครับ
ทำไมมันบอกกินลูกชิ้นปลา
เคมเบะเขาบอกกินลูกชิ้นปลา
เขาใส่ลูกมักอันนี้ลูกมักอันนี้หรือจะเอาอันนี้ซอง
ก็เลือกเอาเลยครับ
เอาอันนี้
โอนเอาได้อยู่บ่โอเค
อากงให้วันด้า
เพราะว่าบ่มีเงินสดมันต้องโอนเอา
<coughs>
ให้คุณเคมเบะแน่
ให้คุณเข็ดเบะเคมเบะกินอีกอันนี้บอก
เคมเบะมันกินลูกชิ้น
อ๋อลูกศิษย์อันนี้
เออ
แม่นแล้วลูกก็มักได้
เอาจากสี่ห้าไม้
เอาห้าไม้ก็แล้วกันเอาห้าไม้เอาอะไรอีกให้คุณเคมเบะเอาให้มันได้เออพอแล้วเอาอันนี้ด้วยแม่ชอบกิน
เออเอาเอาไปเลย
เอาอันนี้อันหนึ่งเอาเอาอันนี้อัน
เรากำลังดังไฟอยู่น่าจะโดนเติบไปไงคุ้มเลยทีเดียว
ไปเจ้าหน้าที่จะมาเอา
เออจังให้จังมาเอา
เจ้าหน้ามาเอาเด้อ
เอาทำไมพูดลาว
ทำไมพูดลาวคะอ๋อพูดกับเจ้าของร้านต้องพูดลาว
ซื้อปลาทูไปทอดกินบ่ปลาอย่างวะนี่วะ
ปะทู
มันคืออย่างไรเถอะวะปลาสบา
อันนี้ก็สิเป็นปลาทูเนาะคืออยู่ไทยนี่มันมีอันหนึ่งค่ะโอ้
ขายอันหนึ่งเท่าไหร่นี่ สองอันห้าสิบบ่
ขายอยู่ไทยขายอยู่ไทยมันก็จะเป็นสองอันนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้น่าจะเป็นเห็ดเหาะนะคะปลาทูเหรอคะ
เราซื้อปลาเนี่ยไปทอดกินแต่ ปลาทูไปทอดแล้วก็ลวกผักกิน
โอเค
แจ่วกะปิแบบในห้างเลย
เออแบบนี้ฮะ
โอนอะไรบ่โอนอะไรบ่
โอ้น่าจะได้
บ่มีโอนเดี๋ยวไปซื้อแนวใหม่ก่อนมันไม่มีโอน
เอาอันนั้นดิ
อันนั้นโอนได้อันนั้นระบบมีโอนเราต้องไปซื้อไปซื้อแนวอื่นก่อน
เอาหาสิบดิหาสิบอันนั้นมัน
ห้าสิบใส่น้ำมันแล้ว
เอาเออนี่เอาบัตรเช่าพันดิ
ชาวพันมันบ่พอเราซื้อสองเขกมันเป็นตลาดเขตนอกแน่เขาบ่เอาเงินโอนเนาะเดี๋ยวเรามาซื้อบอลเอาเงินโอนก่อน
เอา เอาไปเอาเงินโอนบ่
บ่เอา
เอา
เอาเงินโอนก่อน
อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะผักที่เขาเอาไปทำวันนี้ดูรวมๆแล้วมันเหมือนกันหมดผัก
สวัสดี
คนก็ขอถ่ายรูปกับพ่อบิ๊กนะคะเดี๋ยวเราจะไปข้างหน้านี่นะคะ
เดี๋ยวบอกจ้าอีกเนี่ยวะ
ดูรวมๆแล้วผักมันก็เหมือนกันนะคะมีอันเดียวไม่คือก็คืออันนี้ว่าหนูรู้อยู่
โอนอะไรบ่จ่ายเงินโอนอะไรบ่ เราต้องลวกผักอันนี้จ้า
ใช่แล้วอันนี้ก็จะเป็นผักกวางตุ้งนะคะ
ลวกผักอันนั้น แม่นสอผักกวางตุ้ง
ว้าว
แม่นเหรอซื้อไปลวกนะจ้าลวกกินกับเจียวกินกับ
เออซื้อเลยค่ะแล้วเราก็จะไป
กินนี่จะ
ตอนนี้เราก็จะไปดูพ่อบิ๊กว่าทำอะไรนะคะ ไปไป อุ้ยทางก็อยากจะมีอันนี้นิดนึง
น่าจะสามหมาก ที่นี่มันก็ยากยากแน่เพราะว่าเขาไม่รับเงินโอนเขาต้องไปห้างที่มันมีเงินโอนแล้วก็โอนเงินให้เขาแล้วก็เอาเงินสด
ใช่ค่ะ
ใครจะไปกดเงินก็กดไปได้
เป็นอย่างคือกดบ่ได้
เพราะว่าตู้มันบ่เป็นตาสแตก
เอาพ่อบิ๊กเอา
กดได้บางตู้
กดได้บางตู้แล้วพ่อบิ๊กบ่ได้ชื่ออันนั้นมา
ถือโทรศัพท์มา กดโอนผ่านโทรศัพท์
แต่พ่อบิ๊กไม่ถือบัตรมาบัตรเครดิตมาค่ะ
ไม่ใส่บัตรเครดิตที่แตกก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นขนมเบื้องนะคะเอ้ยขนมชั้นนะคะอันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ลูกชิ้น ลูกชิ้นไม่
ไม่ใส่ข้าวเปียก
ลูกชิ้น อันนี้ก็จะเป็นลูกชิ้นแต่เขาเปียกนะทุกคน
ใช่แล้วอันเจ้าลูกชิ้นพ่อเจ้า
ยัง แล้วไปเบิ่งก่อน แล้วก็จะ นี่นะคะลูกชิ้นเราก็จะยังไม่ได้นะคะ พอบิ๊กเราเห็นลูกเสย
ไม่มีเงินสดอีกแล้วเอ้ยมี มีนะอีกแล้วจะเอาเงินเจ้ามาซื้ออาตา จะมีเงินสดหลายอยู่ว่าข่อยอยากโอนให้เจ้าคงสิไปจ่ายค่าปลา
เอาเงิน
นี่บ่ เอาซ้ำสองแสนก็ได้ เด้ คะแนนว่าเราใจดี จะได้เกาะนี่บ่ ผมจะโอนค่าลูกศิษย์เลยนะ
ตอนนี้เราก็เจอเพื่อนแล้วนะคะแต่เพื่อนเห็นเราแต่เขาไม่สนใจเรา <laughs> แต่เขาเห็นเราอยู่เขาก็อาจจะไม่ถือเรานะคะ เพราะเราไม่ได้ไปโรงเรียนดูนะคะ ว่าเราไม่ได้ไปโรงเรียนนานนะคะ มีเด็กร้องไห้ค่ะ
ค่าลูกชิ้นสี่สิบแปดขอโทษให้เราสองแสนสี่สิบแปดค่อย จะได้เงินสดสิไปจ่ายค่านะเรา
พอบิ๊ก พอบิ๊กกรณี อันนี้ก็จะเป็นมักกะโรนีนะคะ พอบิ๊กอยากกินมักกะโรนี นี่นะคะมักกะโรนีก็จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้ก็คือมักกะโรนีพอบิ๊กมักกะโรนีอยากกินมักกะโรนี พอพี่อยากกินมักกะโรนี ไม่กินหรอ
อันนี้พันหนึ่งคือบ่ได้ปะ
ออกไปตึดชาดีดึดชาดีดึด พอบิ๊ก โอนหรือเปล่า
ได้ปะเดี๋ยวข่อยโอนแล้ว
ออกไปตึดชาดีดึดชาดีดึดชาดีดึดตึดตึดตึดนะคะ นี่นะคะเราก็ได้อันนี้มาแล้ว อันนั้นก็ร้านปลาทูที่เราไปซื้อนะคะอยู่นู่น
ไป ขอบใจเด้อ
ไป ไปไปใส่ตรงนั้น
ตอนนี้เราก็ได้เงินสดมาแล้วนะคะ เอานี่ แม่นเขาโอนเขาบัญชีผู้ใด
โดย
แล้วบัญชีไปแหละ
แม่นเพิ่นเป็นเอื้อย
อ๋อ
ที่ว่าเพิ่นบ่ทันเอาให้
ไปคือ
นี่นะคะปลาทูนะคะที่เราจะมาซื้อนะคะ ปลาทูอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเห็ด อันนี้ก็จะเป็นเห็ดอะไรก็ไม่รู้น่าจะเห็ดเผาะ
มันจะเป็นเห็ดเห็ดอะไรวะ เห็ดขาว
อันนี้เด็ก
เห็ดดำเพราะมันสีดำ
มันเห็ดยัง ฮะ
เห็ดหูหมูเห็ดหูเจ้า
เห็ดหู เห็ดหูหนู
อ่า
เห็ดหูหนู อุ้ยพ่อแม่อยากกินมะม่วงนี่
ว้าเขาซื้อของโม
ลุยกินมี
เราก็ซื้อกะปิก่อนนะตอนนี้
นี่นะคะนี่เด้หมักม่วงโอ้หมักโม่
ปิ
นี่เด้หมักโม่
ใช่ว่าคนขายวะ
นี่นะคะ
แล้ว
พอบิ๊กนี่เด้ อย่างนัว สนุกน้อย
เจ้าก็บอกให้เกินไปปะ
ไม่ได้พูดเลย
นี่ต้าวะผมเอายันเบาหวานนะครับ โอ้มันมีเพลงทำไมมันมีเพลงวะ
ไปไปรีบไปรีบไปรถเราอยู่ไหนไปเลย
นี่ต้าวะมาซื้อเดี๋ยวยันเบาหวานมาจ้ะ หน่อยหน่อยเอาไปซื้อทางหนาเนาะ
เอา หนูก็พูดค่อยๆหนู พ่อพี่ก็เอาอย่างเมื่อวาน ไปกันเลยนะคะพ่อพี่ก็เอาหอยไปหอยนั่นนี่
ปิดก่อนก็ได้คุณต้า
เราก็จะปิดก่อนนะคะ
ตอนนี้เขาก็มาซื้อหมักแตงโมนะครับซื้อจังใดให้มันแดง ตรงขวดมันเน่าๆนะมันจังแดง
หนูจะเข้าบ่อนนี้ก็ได้
แดงวัวตัวนี้ปะ
แต่งบอกกันง่าย
แดงบ่นี่
สี่สิบ
ฮะ
คืนนี้ก็ซื้อมากินหน่วยหนึ่งสี่สิบแซ่บ
หมูว่านี่แม่ก็ซื้ออยู่นี่แซ่บ
เอาไม่ซื้อก็ได้ผมมีเงิน
ไม่หรอ
อืม นี่บอกบอกหรือว่าเจี๊ยบ
ตอนนี้เขาก็ได้หมกมูหน่วยหนึ่งแล้วสี่สิบพันนะ
เห็นบอกหมูว่านี่ตอนกลางคืนพอพี่กินจนหมด
ใส่บอลรถเอาก็ได้
ใช่ค่ะ เอาเงินจ่ายเขาสิ
แบบนึงถ้าเนี่ยเนาะบอลรถทำมันใหญ่
ใช่เบาะรถเรามันใหญ่นะคะ ทากุชินานุกะอาโดกุเช อานุมิอาริเตอารุโกเดอารุเยเอชิมิอาริโกเย
อ่ะ
ให้เขาทำไมไม่ปิด
แม่ค้ากับแม่ค้าก็จะตีกันแล้วนะมึงเนี่ย
ทางในเลยให้อีกาข่อยอยู่ ว่าข่อยจะขายผู้เดียว
แม่นแล้วแต่มันมันลายเด้มันมีให้เลือกลาย
ลาย
บ่เกี่ยวเนาะเรื่องการค้า
แต่แต่ผมไปแบบน้อยไงน้อยไงแบบ
อารุเมเอริชิ
ขาย
มิรา
ไม่สว่าง
อารุเกริดิเบดนิราโด
สวรรค์วะ
อชิเม
เปิด
อิริเก
สบัน
อาริลาโด
ที่มีเฮียน
อารุยูโยนากิอาดิชิชา
ไปดูนู่นพานที่มีเฮียน
นี่นะคะแล้วก็
ปลูกเองบ่
ปลูกเองแหละกันซื้อกระจกมาแม่
จะ ไป บ้านแล้วนะคะ
ไปตอนนี้เขาก็ได้แล้ว
อัดดี
ของกินแรงเฮา
อัดดี
มีมักโมแล้วก็มีอ่าปลาปลาสองปลาสองปลาทู
หมัก หมักโมกินแรงบ่อนใด
อาหารแรงเด้อาหารของหวานยำแรง
โอ้อาหารกบ
ไปเราก็จะกลับ กลับอ้าวเอาเอาเอาเซ็ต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  เกือบมีรถมาเนาะ ระวังนะอยู่นี่เขาทางเขาตามกระต่ายหลายเขาขี่รถไวแถวนี้ เราก็ซิ่งวันนี้
แล้วก็ซิ่งนะคะ
แล้วเราจะไปทำกินนะครับ
ใช่ แล้วก็จะถึงบ้านแล้วนะคะเพราะว่ามันใกล้กันมากเลยนะคะ
วันนี้เราซื้อเตียงเข้าใหม่
ใช่ค่ะ เขาซื้อเตียงเข้าใหม่นะคะแล้วถึงบ้านเราจะไปให้ดูนะคะ
ว่าจะตอนรับอ่าพี่อ่าไมโคร แล้วก็พี่ปุ้ยแล้วก็น้องเอล่าจะมา หานิต้า
มีเพื่อน
เขาจะมาอยู่เฮือนเราก็ต้องซื้อเตียงใหม่
อ่ะพอบิ๊กมันบ่มีแนวอยู่ลุมบอก
นี่พระท่านประกอบ
อ๋อเขายังไม่ได้ประกอบค่ะ เราก็เลยลืม
เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะครับ
เราก็จะต้อนรับป้าปุ้ยนะคะ แล้วก็ลุงไมโกและก็พี่เอล่านะคะ
เออจะถึงบ้านเขาแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็จะถึงบ้านมาแล้ว
อืมก็ไม่ไกลปานใดเนาะ
ใช่ ในกล้องมันจะไกลนะคะ แต่ที่แรกอ่ะมันไม่ไกลไม่ไกลเลย
ไกล
หนูกลัวเฮ้ย มันก็ทางมันก็จะฉุกถักกระเทกกระทกหน่อยนะคะ เพราะว่า มัน มีรถเยอะนะคะ แล้วก็จะถึงบ้านเราแล้วบ้านเราอยู่นู่นนะคะ
บ้านเราเห็นแล้วไว้ก่อนหมู่นะครับ
ใช่ ขนาดเราทำ เราทำนำหลังหมูนะคะ
อืมเราทำน้ำหลังหมู่ก็แล้วก่อนหมู่
ใช่ เราก็
เพราะว่าพ่อเราหาเงินเก่ง
ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะมีคนทำบ้านเยอะเยอะนะคะ
ใส่
นี่นะคะ ทำติดกันเลยหนึ่งสองสามสี่อยู่นู่นอีกห้า อยู่นู่นอีกหก
ยังไง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสอง สิบสองหลังโอ้สิบสามสิบสามหลังนะคะ ไม่ใช่สิบสามหลังนะคะสิบสี่นะคะ รวมรวมแล้วบ้านเฮาก็สิบห้าหลังนะคะ นี่นะคะ
ตอนนี้แม่เราก็กำลังอนามัย
ใช่แล้วหนูจะลงเออหนูกลัวหนูอ้าเคมเบะเคมเบะก็เคมเบะพอบิ๊กมันกินยังคะ
ง้าวเคมเบะ เคเบะกินกระดูกไม่ใช่เราเป็นบ้านไฮโซถึงกินกระดูก ลงทีนิต้ามันไถเบาะไม่ได้มันหนักก้นเจ้านะ
โอ้ยอ่ะ
ตอนนั้นก็กำลังซื้อเตียงใหม่นะให้เขาดูเตียงที่เป็นต้ากับเสื้อ
กับเสือ เห็นนะคะ ฮันเดอยู่นู่นนะคะ อันนี้ก็มีเราก็ทำความสะอาดอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาชง นี่นะคะ
บ่าวโตซื้อหยังมาเฮ็ดกิน
ฮะ
บ่าวโตซื้อหยังมาเฮ็ดกิน
อ๋อ ซื้อเห็ดกันเลย
เราก็จะกินนะคะ กิน
อืมกินคนเบะ
เรา ขอจะกินช่วยพ่อนะคะ ร้อนมาก
เปิดน้ำแห้งไว้ค่ะ
เอาคุณเคมเบะ
ไม่เปิดบุ๊กแห้ง
เอาคุณเคมเบะ ตอนนี้เขากลับไปซื้อกะโหลสิบัตเตรียมโป้เนาะทุกคนเนาะ
บัตรเต็มไหมพ่อเฮา
กะโหลนี่เบิดสี่หาล้าน เด้กะโหล แก๊สหนึ่งสี่แสนปลาย
รถวันด้ายังบ่แพงเลยรถวันด้ายังแพงกว่า
กะโหลหนางามเนาะปูบอนนี้
พอเบกเงิน
มากับไผโต มากับไผ
อันนี้ก็ยนต์ที่เราขี่นะคะ
บ่าวโตก็มาทำเรียกนะครับ มาเมียนห้อง
ยนต์ก็เขาขี่
แล้วก็จะให้ทุกคนดูนะครับเตียงใหม่ แต่ยังไม่แล้วปานไหน เตียงใหม่ ซื้อต้อนรับพี่ไมโกมานอน นี่ก็เป็นเสื่อบนนอนใหม่แล้วก็เป็นหมอน นี่แล้วก็กำลังชิเมียนห้องหน่อยหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เมียน ปานไหน เด เตียง เตียงยังไม่ทันได้ประกอบปานไหนนะครับ อาเมโกซินอนได้บ่นอนได้เนาะมันมีแอร์อยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นอุ้ย สั่งเข้ามาประกอบ
เกือบได้ทำพอดี
แล้วคลิปนี้ก็จะจบเด้อทุกคนเด้อก็จะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนิ่นๆสื่อๆการไปตลาดกับลูกสาว ตอนนี้ก็เมี่ยนเฮือนเมี่ยนซานอีกมันต้องเมี่ยนทุกมื้อบ่ได้มาด้นเลยเนาะ คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบายเอาคุณนิต้าปิดคลิป
คลิป เอาเบอร์ไทยคลิปกินเบอร์
อืม
คลิปนี้ก็จบเพียงสำนี้นำนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ ให้ ช่อง น้องนิต้าพากินนะคะ